สตาร์ทติดวิ่งได้ เครื่องคาบูต้องนี่ช่างรุ่นเก่าๆ
เนี่ยรถมันดึงไปเลยอ่ะ เนี่ยนี่อย่างอยู่เกียร์สูงนะแล้วรอบต่ำนะ เนี่ยพอเพิ่มก็ไปเลย ว่างานมาแล้วว่ะ
ติดค้ำเหรอ <laughs> ซิ่งก็ได้จากพี่กบมาแล้วก็ให้พี่บอยใส่ ก็เปิดคลิปวันนี้ครับ วันฝนตกก็ ดูครับว่าจะออกไปทำรถซะหน่อย แต่ก็ฝนตก แต่ด้วยที่ความอยากมันห้ามก็ไม่ไหว ฝนตกเดี๋ยวเราก็ไปกันนะครับ ก็เมื่อวานได้ของมานะครับ ถ้าดูจากคลิปที่ไป หาของก็ได้นี่มานี่ ได้เป็นกลอง ตัวนี้ ได้เป็นกลอง JS นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่ INNER ร้านพี่บอย ร้านเดียวที่ผมไปบ่อย เดี๋ยวเราก็เอากองใส่รถ แต่ตอนนี้ฝนตกก็ ช่างมัน เรื่องแต่งรถรอไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ ไปจัดการเอา DC5 เอากอง Top Fuel ออกนะครับ ก็เดี๋ยวใส่กองใหม่ไปแทนเพื่อความสวยงาม นี่ก็เดี๋ยวเราก็ให้พี่บอยจัดการให้ โอ้โห ช่างมันฝนตกเดี๋ยวเราก็จะลุยกันแล้วแหละ เดี๋ยวออกไปลุยดีกว่า การที่จอดจากบ้านแต่ละทีนี่ก็วุ่นวายนะครับ รถจอดชิดกัน เดี๋ยวเราก็ต้องขยับรถก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้าน Inner Car Dress Up ครับ บอกเลยว่าถ้าใจมันรักเรื่องรถก็ฝนตกไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยววันนี้เราจะขับไป INNER แล้วกัน ฝนตกก็ไป อยากใส่แล้ว อยากรู้ว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหน สวยขนาดไหน แป๊บแป๊บออกมาแป๊บเดียว ฝนไม่ตก โอ้โห ตอนนี้ก็ ความอยากไม่เข้าใครออกใคร ตอนออกจากบ้านฝนตกหนัก ออกมาได้ประมาณสักไม่ถึงโลอย่างกับคนละโลก
แห้งเลยใช่ป่ะ
ตรงนี้ออกตั้งนานแล้ว
นี่ไปปล่อยเฉยที่เนี่ย
ยังหนักเลยพอผมออกมาตรงแยกปุ๊บ เดี๋ยว วันนี้ก็เมื่อวานซื้อของวันนี้ก็อยากแล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องเย็นเดี๋ยวให้พี่บอย ติดตั้งให้เลย
ได้ข่าวว่าของเทพด้วย
ใช่ ก็เดี๋ยวให้พี่บอยแนะนำว่าทำไมมันเท่ผมก็อยากรู้ ก็อยู่กันที่ INNER นะครับที่นี่ ช่วงนี้ก็จองคิวผมก็โทรมาจองแล้วนะ เดี๋ยวเราก็รออยู่ สั่งน้ำสั่งอะไรรอก่อนเดี๋ยวรอเครื่องเย็น ตอนนี้ก็กินข้างในไม่ได้นะ
พี่วิทย์คะ พี่วิทย์เอาเป็นชาเขียวหรือชาเย็น
ชาเขียว
เอาเมื่อกี้พี่วิทย์สั่งชาเย็น
พี่วิทย์กินชาเขียวตลอด
เอาชาเย็นเหรอได้หมดชาเย็นก็ได้
นี่ก็
พอดีพี่ยุ้ยทำชาเขียวไปหนูก็เลยโทรพี่วิทย์ได้สั่งชาเย็น
รอ ที่นี่น้ำอร่อยครับแล้วก็นี่ครับ สาเหตุของความอร่อยอยู่คนนี้คนเดียว
ใช้ชาเขียวที่พี่บอยลงไหม
ที่ INNER ก็มีพวกของแต่งกระจุกกระจิกไง โอเคงั้นเดี๋ยว เรา รอติดตั้ง ตอนนี้เราก็รอคิวนะครับใครที่มาใช้ก็ โห ทำไมรถเยอะ แล้ว
อันนี้ฝัดเกียร์เป็นน้ำมันเครื่องฝัดเกียร์เป็นกองเกียร์
พอดีไฟจะได้ฉายแสงไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้ว คันนู้นว่าน้ำมันเครื่อง
โอ้
น้ำมันเกียร์
ใครมีปัญหาเรื่องรถก็มานี่เลยที่ INNER จบ นี่ผมก็มาใส่ของซิ่งก็มาให้พี่บอยทำ
อ๋อใส่กองออยเกียร์แล้วเหรอใส่ออยแล้ว
เดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะครับลูกค้าเยอะอยู่
เดี๋ยวติด
ความเซียนไม่เข้าใครออกใคร ที่นี่ค่าแรงไม่แพงมีของซิ่งของอะไรอย่าถอดเองอะเชื่อผม
อันนี้ เดี๋ยวใส่กรองอากาศต้องถอดกันชนว่ะ
เดี๋ยวพี่บอยเช็คพวกภาพกองถอยดูหน่อยนะ มาจากญี่ปุ่นเป็นยังไงสภาพ เดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับ
ลืมว่าเปิดตรงไหน เปิดตรงนี้เลย
ท้ายข้างหลัง
หรือเปล่า
ใช่หมดยังแล้วก็ วันนี้เป็นอะไรเนี่ยมี3ประตูก็เข้ามาเหมือนกัน
ประตู
อันนี้ผมได้มาจากญี่ปุ่น จริงๆมันก็เบิกได้นะแต่ความสนุกของผมคือแม่งหาของญี่ปุ่นถูกแล้วใหม่เนี่ยฮะสนุกกว่า เป็นไง
คาร์บอนกิฟเลย
นี่มือสองเป็นไง
สวยนะ
นี่ให้ดูสภาพแห้งๆ
วุฒเอาไอ้ผ้ายางมาลองหน่อยดิ วางของ
จริงๆผมว่าถ้าแต่งทีเดียวแม่งหมดหนุกนะกองที่ผมใช้มาเป็นปีนะ
เปลี่ยนกรองอากาศที แต่กรองมันมีช่องอากาศมาหน้ารถ
อันนี้ของ J's racing ก็ได้จากพี่กบมาแล้วก็ให้พี่บอยใส่ นี่มาจากญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวเปิดฝาดู ผ้ากรองข้างใน
เช็ค
แล้วก็ล้างสะอาด
เขาบอกว่าใหม่เดี๋ยวเราดูว่าใหม่ชัวร์ไหม อันนี้ทำอะไรติดตั้งเบาะครับ
ถูกต้องครับ
ส่งซ่อมแล้วก็ซักเบาะทิ้งเลยครับฝั่งนี้ครับ นี่คุณจะทำทุกอย่างที่ INNER อย่างเดียวเหรอเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้วางข้างก็ได้
วางนั่นก็ได้
วางพื้นก่อนก็ได้
ฮะ service ก็ทำของแต่งก็รับใส่
เอาหมดอะผมตอนนี้
ฮะ นี่ใส่ ไม่รู้เหมือนกันดูจากรูปแล้วที่มันอยู่ข้างหน้าว่ามันลงมันเหมือนจะต้องลงอย่างเงี้ย
เฮ้ยหรือว่ามันไม่ต้องรื้อวะหรือมันแค่แง้ม
หรือยังไง ไม่นี่มีน็อตอยู่ตรงนี้ดิน็อตต้องอยู่ข้างบนมั้ย พี่บอยเปิดรูปเปล่า
อ๋อ
พี่บอยเห็นรูปยัง
เห็นแล้ว
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ ต้องถอดกรอง
ถ้าอย่างนี้คนมาพี่บอยคิดค่าแรงไงครับถ้าไม่เยอะมากแบบเริ่มต้น
ถ้าเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้อะไรมากมายก็300แต่ถ้าสมมติมีถอดกันชนมีอะไรเงี้ยก็500ขึ้นไป
ผมไม่แพงนะ
อยู่ดูที่หน้างานก่อน
ก็ค้ำเคิมถ้าคุณใส่อะไรไม่ได้ก็มาที่ INNER
ใช่เหรอ
นี่มาลุ้นดูว่ามันใหม่จริงเปล่า อันนี้ดีกว่าอันที่ผมใส่เหรอ
ดีกว่าอันนี้มันอากาศมันดูดตรงซุ้มล้อเวลาวิ่งเจอฝนเจออะไรอ่ะ
อันนี้ Top Fuel เลยนะ
แล้วก็เวลารถติดๆหรืออะไรมันเจอไอร้อนเนี่ยห้องเครื่อง
อย่างนี้ไปแปลงใส่อย่างอื่นได้ป่ะพวก EG อย่างเงี้ยทำท่อนะ
ได้หรือไม่ก็ไปใส่
EG กันผมทำท่อใหม่
ได้แบบน่าจะอาจจะได้นะ
นะส่ง
หรือไม่ก็ DC ไฟรุ่นอื่นตรงรุ่นเนี้ยใส่ไป
ขายแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกอง
แต่นี่ได้อากาศเย็นนี่มี2อัน
เดี๋ยวพี่บอยก็ล้างให้ก่อนใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวล้างก่อน
J's racing ครับ ใจร้อน เดี๋ยวมีชุดหนึ่งชุดใหญ่เลย
ทำไมต้องเดินมาตรงนี้ผิด
เดี๋ยวเราก็จะแรงขึ้นนี่ถอดมาแล้ว
เดี๋ยว ดูข้างใน ไปดูข้างในดีกว่า อันนี้เดี๋ยวล้าง
สภาพสวยเลย
เช็ด
สวย
ราคาน่ารักด้วย ใครสนใจซื้อนะครับไม่ต้องรอเบิก 38,000
อันนี้ขายเลย ขายอันนี้เลยใช่ไหม
ถ้าเกิดรอญี่ปุ่นไม่ได้อันนี้ได้ คิดราคาเท่าญี่ปุ่นเลย เป็นไงพี่หม้อกรอง นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะก็เดี๋ยวเป่าให้
เดี๋ยวไปล้างก่อน
ใหม่ไหมพี่ถ้าถามสภาพ
ได้นะเพียงแต่มันสกปรกฝุ่นเฉยๆ
โอเค
เดี๋ยวเอาไปล้าง
โอ้ เนี่ยทำที่บ้านก็น่าจะครึ่งวันอะถ้าทำคนเดียว
ไปแล้วว่ะ
เราก็ได้
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับพี่วิทย์เดี๋ยวจัดการ
พี่ครับครับ
บอกให้
ครับผม
ว่างานมาแล้วว่ะ
ติดค้ำเหรอ <laughs> ต้องถอดเยอะเลย เซอร์ติดค้ำ พอดีของมันเยอะแล้วคันนี้นะ
รถของแน่นนะ
ของแน่นนะ
แรของแร
จริงๆเจเขาออกแบบมานะกันชน รูฮะ จริงคนละสำนักนะอันนี้อิงแต่เขาก็เหมือนคุยกันนะการออกแบบ รับลมนี่เข้านี่ ตอนแรกบอกเริ่มต้น300อย่างคันนี้เท่าไหร่เนี่ยถ้าลื้อเยอะอย่างเงี้ยล้างด้วย ล้างกองอีก
ก็ ต้องมี
ไม่เกินพัน
ประมาณนั้นอ่ะ
ค่าน้ำยาล้างกองแล้วก็เช็ดใหม่หมด อันนี้ก็ดูหน้างานนะครับเดี๋ยวถอดกันชนอีก เพื่อจะได้ใส่แค่กรองอากาศเนี่ย ดูครับคิดว่าง่ายๆจริงๆมันไม่ง่ายนะงานพวกนี้
ค้ำมันลงมาต่ำไง
แล้วสายเขาเล่นกี่แก้ไงพี่
สายเร่งได้อยู่สายเร่งมันสามารถ
กดได้
ตามแบบกดเขากดลงไป
แล้วก็ที่สำคัญไอ้นี่เลยตัวการหลัก ฝาโปร่ง
ช่องลม
โอ้โห
ระวัง
นี่เราถอดกันชนอีก หนักไหมพี่กันชน
ไม่นะ
ไฟเบอร์นะ
ไม่หนักมาก
แต่เป็นงานญี่ปุ่น
นี่
จะติดอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้
ติดไหม บอก J's racing นี่คือทำมานี่คือฟิต ติดไหม ลูกพี่
ไม่ถึงนิดนึง
ไม่ถึง
แต่รูนั้นไม่ซีเรียสนะ
น้ำใหญ่ไปหน่อย
หม้อน้ำมันติดหม้อน้ำตรงนี้ไงหม้อน้ำอ้วน
แต่ไปได้หน่อย กรอง 3-4 ชั่วโมงไม่ต้องทำเอง จริงๆถ้ารถเดิม ก็น่าจะใส่ง่ายพอดีผมใส่ทั้งค้ำ ทั้งโช้คฝากระโปรงกันชนหม้อน้ำก็เลย ทำให้มันยากลงล็อก เรียบร้อยไหมช่าง สรุปคำเราก็ได้นะ
ใส่ได้อยู่
แต่แค่มันต้องรื้อหมด มันเหมือนมันทำมาพอดี
ต้องรื้อยกค้ำออกนิดหน่อย
ไม่นิดนะ <laughs> มา ก็เดี๋ยวกองเก่าก็ เอากลับบ้านเก็บ ก็เปลี่ยนกองจากตัว Top Fuel มาเป็น J Racing ครับ ออกแบบมาอย่างดี เดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่าจะดีขึ้นไหม โอเค คันต่อไปถ้าใครมีกองตัวนี้ก็มาติดที่นี่ได้เลยนะ ทำเป็นหมดแล้ว กองชุดเดียว เปลี่ยนโลกเลยเหรอ
เฮ้ยกองชุดเดียวเสี่ยวทั้ง
บอกเลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนเองนะครับโอ้ยไม่ขนาดนี้เลย
อย่าพึ่งคุณอย่าพึ่งดิมันยังไม่ขนาดนั้น ต่างไหมตกลงต่างไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่บอยเป็นคนดูแลรถคันนี้ตลอดเลย แต่ไม่ได้เจอคันนี้มานานเนี่ย
ใช่ มันใช้คันเร่งน้อยกว่าเดิม แล้วพอรอบสูงมันบล็อกกวาดเลย
เสียงแน่นขึ้นปะ
เสียงแน่นขึ้น
หลักกลศาสตร์ดีขึ้น
หลักกลศาสตร์ดีขึ้น
เดี๋ยวต้องมีมาเก็บอีกเพราะเราลืมช่วงล่างไปรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ ดึงมันมีดึงนิดนึง
แต่ขับได้อยู่
ขับได้
ก็ใครมีปัญหาเรื่องรถ เรื่องทุกอย่างอ่ะของแต่งของซิ่งก็พี่บอย INNER เนี่ยก็คือดูแลหลายคันเลยนะ86 FC NSX แต่ที่เนี้ย
เดินดีเดินดี
ที่เนี้ยช่วงล่างผมแนะนำเลยนะ ที่เนี้ยทำจบ โช้คก็ซ่อมได้เบิกได้เอามาคุยกันเลย
โช้คเบิกได้จ้ะไม่นาน
แต่ซ่อมก็มีฮะอยากได้
ติด ตั้งมาแล้วเซ็ตไม่จบก็มาได้จ้ะ
มาโน่นเลย ผมเนี่ยก็คือใช้อย่างเดียว ทุกวันนี้เอาจริงไม่เคยเปิดฝากระโปรงดูเลย ล้างรถทีก็พี่บอยก็ตรวจให้ <laughs> มีหน้าที่ขับ แล้วก็จ่ายตังค์ <laughs>
ก็ไม่มีเสียงอะไรนะ
เรียบร้อย ถือว่าเป็นงาน JS Racing
ดีนะ
ใส่ยากด้วย
แต่ยากด้วยใช่
อ๋อปรับอะไรไม่ได้คุณไม่ต้องปรับ
โอเค
ไม่ไฟฟ้า
ผมแค่อยากรู้ไม่อยากรู้ว่าผมปรับได้ไหม
ไม่มี มองก็ยาก
โอ้
อันนี้แค่ลองดูว่าอยากรู้ว่ามันดีจริงเปล่า
ไม่รอบดึงดีนะ ยิ่งแบบรอบสูงนี่ดีดีอ่ะ
เสียงเปลี่ยนนิดหน่อย
พอแตะคันเร่งพอวางคันเร่งอ่ะรถมันดึงไปเลยอ่ะ เนี่ยนี่อย่างอยู่เกียร์สูงนะแล้วรอบต่ำนะ เนี่ยพอเพิ่มก็ไปเลย วิ่งกว่าเดิม
อันเก่าจองไว้อาจจะอืดๆหน่อยร้อน
วิ่งกว่าเดิมแน่นอน
ก็ขอบคุณพี่บอยนะครับ วันนี้มาลองให้ด้วยมาเทให้ด้วย สนใจก็ INNER Car Dress Up ถ้าดูผมบ่อยๆผมก็ทำที่นี่ก็เลย ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรก็จ่ายเนี่ยแหละ <laughs> ตอนแรกเท่าไหร่นะ300ตอนนี้ไม่น่า300นะ
จะบอกว่าถ้าเกิดถือมาอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับมันดูตรงรุ่นก็จริงแต่ตอนใส่มันไม่ใช่เลยครับต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ถอดค้ำแต่งนู่นถอดนี่เติม
ตัดกันชน
<laughs> ทุกอย่างเติมยาหม้อน้ำอีก
เพราะเราเมื่อกี้เราถอดท่อยางหม้อน้ำมาด้วยครับ
โอ้โห รื้อหมด โอเคอันนี้ก็ กลับบ้านสมใจแล้ว
มันแน่นอน
ไป เราจะแข่งกับแจ๊สตัวใหม่ไม่ใช่จิ
ซิตี้
ซิตี้ ตอนนี้ของเก่าเดี๋ยวเอากลับ ท็อปฟูเอล
กลับมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย
ใส่หมดเลยพี่ แวบอ่ะเดี๋ยวเราอธิบายปิดคลิปเดี๋ยวล้างรถหน่อยแล้วกันมาแล้วคิวว่างคิวว่างจองคิวนะครับทำรถช่วงนี้
นี่ของเดิมท็อป
ห้องเครื่องเปลี่ยนไป
มันจะดู
แน่น
แน่น หล่อด้วย
ผมว่าเขาออกแบบมันแบบพอดีแบบว่ามันก็เลยใส่ยาก
มันแน่นใช่มันเต็มไปหมดครับ
ช่องว่าง
มันเต็มไปหมดเลย
ดีกว่ากองพี่บอยลองหยิบมาก็ได้อะพี่บอยอธิบายเลยนี่อะของเดิมที่เราใส่
นี่ของเดิมจะหันไปอย่างนี้
แล้วเป็นไงพี่ข้อเสีย
จะหันไปอย่างนี้ ข้อเสียคือมันยังดูดอากาศความร้อนในรถ
มันมีความร้อน
ยิ่งเวลารถติดบ้านเรามารถติดอยู่แล้วเอาง่ายๆยิ่งช่วงรถติดช่วงการจราจรในเมืองอ่ะถ้าวิ่งยาวๆก็พอได้แต่ก็ยังมีลมร้อนอยู่
ผมเห็นญี่ปุ่นมันทำคอสตอมที่กั้นมั้งใส่อันเนี้ยแล้วก็กั้นคอก
ใช่แล้วใส่ต้องกั้นห้อง ต้องกั้นห้อง
แต่ แบบนี้ถามว่ามันดีไหม
อันนี้ดีกว่าแน่นอนเพราะว่ามันกั้นไม่ให้ไอร้อนเข้าเลย
ข้อเสียคือ แพง
แต่แพงมาก
แพง
แพงมากคือเนี่ย
แพงไหม
มันเอาลมไอดีนะครับลมอากาศดีจากข้างหน้าเนี่ยหรือว่าใต้กันชนมันก็พุ่งเข้ามานี่เราวิ่งเข้าไปหม้อกรอง
แล้วก็รวม เข้ามา มันก็เลยวิ่งดี
แล้วก็ดูดอากาศเย็นเข้าเครื่อง
ผมถามหน่อยพี่ผมอยากรู้แล้วไอ้แดงๆนี่มันช่วยไหม
ช่วยนะครับอย่าง
ไอ้ท่อเนี่ยนะ
ไอ้ท่อเนี้ย
ที่มันขายของซิ่งนะ
ของเดิมอ่ะมันจะเป็นย่นๆหยักๆเหมือนไส้อ่ะนะอันนี้มันเรียบพอเรียบอากาศมันก็ดึงมันดึงเข้ามาดีมันลื่นกว่า
อ๋อ ลื่นกว่าแน่นขึ้น
อย่าง MX-5 ผมอ่ะเปลี่ยนแค่ชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวอ่ะ วิ่งดีขึ้นเลยนะ
คือญี่ปุ่นไม่ได้หลอกขายเรา
ไม่ได้หลอกขาย
มันแพงจริง
ตอนแรกพุ่งตรงคิดในใจมันแพงอะไรวะ พอมาลองใส่มันวิ่งดีขึ้นจริงๆเดี๋ยวเขาคิดตังค์เพิ่ม
นี่อย่าบอกพี่กบเลยเขาคิดตังค์เพิ่ม <laughs> เขาบอกว่าทางเซ็ต
นั่นแหละ
ขอบคุณพี่กบนะครับ
ถือว่าอันเนี้ย perfect ครับดี
ดีแนะนำเลย
และที่สำคัญผมว่า คนขับงานเนี้ยซัดอย่างเดียวทีเนี้ย
สนุก
สนุกยิ่งช่วงเทคเปิดอะชัดเจนเลย
อ่ะเดี๋ยวขอสรุปก่อน ตอนแรกพี่บอกว่า300อันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ใส่กอง
ถ้างานเนี้ยจริงๆต้องมีประมาณสัก1,500นะครับ
บอกให้นะครับก็ประมาณนี้ 1,500
เพราะว่าเรามีการต้องแต่งกันชนใหม่แต่งหลายๆจุด
แต่ถ้าใครเอาของซิ่งมาก็เริ่มต้น300
เริ่มต้น
ไม่แพงไม่แพงผมรับได้
ถ้าไม่มีอะไรมาก 300
3 ชั่วโมงนะกับคนรุม 3-4 คนเนี่ย
4ด้วยคุณ
นะ4 คนพี่บอยล้างกองให้ด้วย
ล้างกองล้างอุปกรณ์ให้ใส่ให้ครบ
น้ำยาทุกอย่าง ใช่ให้พร้อมถ้าเป็นผมใส่เองก็คงไม่ล้างผมก็ยัดเข้าแบบบ้านๆ DIY
ใส่เองผมว่าเหนื่อยอ่ะ
โห
ดูจากเมื่อกี้แล้วนะ
น่าจะถอดแล้วก็พี่บอยครับผมกลับใส่กลับคืน
น่าจะเหนื่อยพุ่งตรงเลย
ท้อก็ขอบคุณพี่บอยครับก็เลยได้ กองเจสแบบนี้สวยๆ แล้วก็เมื่อวานถือว่าโชคดีนะครับไปตอนตู้เปิดได้ของดีกลับมาด้วย
<laughs>
ก็
หาไม่มีง่ายๆ
โอเค วันนี้ก็จบวันเสี่ยงของเราก็นี่เขาก็มีงานต่อเรื่อยๆนะ ซ่อมรถต่อ INNER อยู่ไหนเดี๋ยวมีคนถามอีก
INNER ครับอยู่แถวเส้นรัตนทิเบศหรือใกล้ๆกับสะพานพระนั่งเกล้าแยกท่าอิฐนะครับ
เนาะ นะ พี่บอยเลย
มาไม่ถูกกดเบอร์โทรเลย 02 064 1788 ง่าย
ได้ช่วงล่างของซิ่งของแต่งจัดการได้หมด
นะ
โอเค นี่พาไปดูนี่หน่อยแถม3 ประตู
อ๋อสามประตูที่ตอนแรก
ลูกค้าซื้อมือสองมาวิ่งไม่ได้พี่บอย แถม
สตาร์ทติดวิ่งได้แล้วครับตอนนี้
สตาร์ทติดวิ่งได้เครื่องคาบูต้องนี่ช่างรุ่นเก่าๆนี่เมืองหมอกนะเนี่ย
เครื่องมันหลงด้วย
เหรอ ก็ซ่อมตามงบประมาณคันนี้บอกเลยเจ้าของงบประมาณ ให้วิ่งได้เราก็จัดการให้
ใช่เพราะมันวิ่งไม่ได้มาตอนแรก
โอเค bye bye see you เจอกันคลิปต่อไป
When I'm up and I bring us back. When I'm up and I, you be loving her. When I'm up and I bring us back, yeah.